อ่ะมาดูพี่วัดตูนกันก่อนนะคะเริ่มต้นจากการ์ตูนชิ้นนี้การ์ตูนชิ้นนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่อาจารย์เมื่อวานนี้ท่านพูดแหละ
อาจารย์อ่า
ว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยเขาอะเร่งปรับหลักสูตรการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถม
อืม
เพื่อที่จะให้เด็กของเขาเนี่ยเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ยุค เอ ไอ ยุค ไอ ที สร้างวิศวกรเยอะแยะมากมายเพื่อให้วิศวกรนั้นไปก่อสร้างเพราะวิศวะมีหลายอย่างอะ
ครับ
วิศวะน้ำมันวิศวะพลังงานอะไรต่างๆเออใช่ขณะเราขณะที่เราเนี่ยจะดันคาสิโนจะนำพนันออนไลน์ขึ้นสู่สู่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ให้เงินหมื่นกับเด็กวัยรุ่น
วิศวะคอมพิวเตอร์อ่า
สิบหกถึงยี่สิบ ปีการ์ตูนชิ้นนี้จึงเป็นการ์ตูนที่ตบหน้ารัฐบาลชุดนี้รัฐบาลที่มีผู้นำโง่เราจะตายกันหมดนี่แหละค่ะประเทศไทยเนี่ยเดินลงนะ
เออ
ขณะที่ประเทศจีนเนี่ยเดินขึ้นจีนเร่งเครื่องหลักสูตร เอ ไอ ในโรงเรียนเปิดยุทธศาสตร์ใหม่หวังชิงเบอร์หนึ่งของโลกแต่ของเราเนี่ยเดินลงนะเปิดคาสิโนแจกเงินหมื่นให้กับเด็กๆของเรา
อ่า
การ์ตูนชิ้นเนี้ยถ้าทักษิณชินวัตรดูแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยถ้าอุ๊งอิ๊งดูแล้วไม่รู้เรื่องยิ่งลักษณ์ชินวัตรดูแล้วไม่รู้เรื่องผู้บริวารทั้งหลายเหล่านี้ในพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณดูแล้วไม่รู้เรื่องดูแล้วไม่เจ็บดูแล้วไม่อายเนี่ยลาออกจากการเป็นคนไทยเถอะ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ไล่เลย
นี่มันเห็นอนาคตของประเทศเราเลยนะว่ามันจะไปยังไงนะ
เห็นเลย ใช่ใช่ ถูกพี่ก้องเห็นเลย
เออ คือพอแจกเงินหมื่นแล้วก็ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ได้จ่ายค่าเทอมไม่ได้เด็กก็จะเข้าถึงไอ้เรื่อง
ค่ะ อบายมุขใช่ค่ะ
เร็วๆมาก ได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
นะแล้วเมื่อวาน พอดีคุยคุณวิทยาเลยได้ข้อคิดว่า
ค่ะ
รัฐมนตรีสามคนที่มาพูดเรื่องเงินหมื่นแจกวัยรุ่นเนี่ย ไม่มีใครมองมุมแบบนี้เลยนะว่าเด็กมันจะเอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้ออะไรกันมากขึ้น
สักมุม ก็เจ้านายมันไม่ได้มองมุมนี้ไง
เออ
แล้วถ้าเธอไปมองมุมนี้
มันไม่ห่วงประเทศชาติเลย
เจ้านายมันด่ามาแล้วมันทำไงอ่ะมันทำไงกองได้ไหมอ่ะเออ
เออ เปิดรายการใหม่ให้มันเลยพี่ป๋องห้องส่งเรากำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย
ห้องส่งจะเสร็จแดงแจ๋เลยห้องส่งแดงได้ใจแดงยิ่งกว่าพรรคเพื่อไทย